ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ในเรื่องหนึ่งเก้าเก้าสอง FF กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนพา นั่งตั้งไอวอลแบบ RuOK นะครับอ่าก่อนที่ไปชมให้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็รอดู อี พี หน้าครับ อี พี หน้าผมก็จะสอน ให้มันละเอียดกว่านี้ครับอ่าอย่างแรกเราไปหาไอวอลกันนะครับ อ่าขั้นตอนแรกเราต้องฝึกยิงฮะยิงแล้วก็นั่งนะ ยิงนั่ง เวลาลากลงอะครับเราลากตัวยิงนะ ตัวยิงเนี่ยไม่เห็นไหมปุ่มอะที่ผมซูมอะอ่ะฝึกนี้ไว้อย่างนี้ก่อนนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอกัน มีคนยิงเยอะจัดนะ อ่ะยิงฝึกฝึกนี้ไว้กันเรื่อยๆนะครับ ไอ้นะฝึกฝึกเออฝึกนี้ไว้ ยิงแล้วก็นั่งฮะฝึกนี้นะนะ ยิงนั่งยิงนั่งไว้นะครับ ฝึกให้จนชินฮะตอนนี้ผมก็ยังไม่ชินหรอกนะแต่ผมก็มาสอนกันนะยิงยิงมา ยิงให้มันชินอ่ะตายแล้วผมตายตายตาย มาเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนะ
มาใส่
อ่ะอ่ะตายแล้วโอ้
ตัดแน่หนูอ่ะ
นะ ทำไมมันเยอะจังคนเนี่ย นี่แหละครับไม่มีบัตรสังคมก็จะอย่างนี้แหละครับ อ่ะมา เราฮะ
ไว้เงี้ยนะ
เดี๋ยวเราไปนึงเอ้า บอส อ่ะเราแป๊บนึงนะเราแป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะมา ยิงนั่ง ยิงนั่ง ไอโวนะครับ ยิงนั่งตั้ง ยิงนั่งตั้ง ยิงนั่งไอโวแล้วก็หนีนะครับ แล้วก็ยิงฮะอ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราไม่เอาใกล้ๆเราต้องลากให้มันยิงดินเลยครับ นะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนถ้าใครไม่เข้าใจก็รอชม อี พี หน้า